สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์แล้วครับ วันศุกร์ที่สองนะครับเนาะครับ วันศุกร์ที่สองเดือนใหม่แล้วครับเดือนกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ เดือนแห่งความรักนะครับเด้อครับ ทางช่องเชียงยาขอมอบความรักครับ ความสุขความอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อครับครับมอบตัวเลขงามๆครับ จากปู่ขุนนะครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาครับมื้อนี้ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนนะครับเนาะ ครับก็ดีก็เด่นมาตลอดอยู่ครับ เป็นจังไดแน่เนาะมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับสำหรับงวด วันที่หนึ่งกุมภาครับสำหรับตัวเลขงามๆนะครับเด้อทางช่องเชียงยากระแตกสะแตกไส้คือกันแหละครับ ครับเป็นของรัฐบาลไทยครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เสนอไปหลายสำนักแล้วครับ ครับลงไปหลายคลิปหลายสำนักครับแตกสะแตกไส้เฉพาะอิสราเอลนะครับเด้อครับ หลานชายเมืองอิสราเอลครับหลานสาวเมืองเกาหลีครับเขาเต็มเต็มแล้วครับครับแตกสามตัวพุ่นครับ แต่ว่าเป็นตัวโต๊ดนะครับเนาะครับแต่ว่าเป็นอย่างตัวโต๊ดก็ได้ถือว่าโอเคครับ งามๆครับเขาทั้งบนทั้งล่างครับ งามหลายเนาะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้ครับ งวดต่อไปก็ติดตามกันต่อไปนะครับเด้อครับฝากติดตามไปนะครับครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อบ่สิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขตัวงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อครับ ก็งวดที่แล้วนี่ก็สำหรับเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนกับเขาตัวลูดนะครับเด้อ เขามางามๆครับ ตัวลูดเลขวินเลขเคียงของเพิ่นกับเขาครับ เขามาตลอดครับเพิ่นว่ากำลังเดินดีครับ มาดีแล้วครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์แล้วครับวันศุกร์ที่สองนะครับเนาะ ครับ ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์ครับ ขอขอบคุณหลายๆครับตัวเลขงามๆนะครับเนาะสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ ก็สำหรับตัวเลขรัฐบาลกันก็ ก็สิส่งต่องวดมาแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็อยู่ตรงไห้ตรงหน้าแล้วครับ ครับเอาวิวสวยๆมาฝากนะครับเนาะครับตอนเช้าครับ ยามมื้อเช้าแดดแจ่มๆวันศุกร์ครับเอาโชคเอาหมานเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับสำหรับผู้ถือเลขก็ยินดีนำครับครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ งวดวันที่สามสิบเอ็ดแล้วครับ วันที่สามสิบเอ็ด มกราแล้วครับ เป็นเลขชุดของปู่ขุนครับ งวดที่แล้วครับเพิ่นให้เลขวิ่นเลขเคียงมากอะศูนย์หนึ่ง สาม สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับวิ่งลูดของเพิ่นกับเก้านะครับเด้อเขาเก้านะครับเนาะสำหรับตัวเลขมันก็ออกเก้าสามสองนะครับ เลขสามตัวเก้าสามสองนะครับเนาะครับแปดเก้าครับ สามสองครับ แปดเก้าสามสอง แปดเก้าสามสองครับสำหรับเลขสี่ตัวครับ แปดเก้าครับ อ่าเพิ่นก็เข้าตุ๊ด สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็เข้ารูดแล้วครับ เข้ารูดงามๆแล้วครับเนาะจับคู่มาเพิ่นก็บ่เข้าแล้วครับครับเพิ่นรูดคู่เนาะครับเนาะครับให้ เอฟ ซี จับเอาเพิ่นว่าครับเอาไปโชคไปหมานกันเด้อครับเด้อครับ ครับมาเบิ่งตามต่อนะครับเนาะ ต่องวดครับ ต่องวดงวดนี้ครับ ต่องวดของปู่ขุน ให้ต่อเลยครับสำหรับปู่ขุนนะครับเนาะ ครับเป็นบ่ได้ล่อซาแล้วปู่ขุน ครับสำหรับ ตัวเก่งครับอาจารย์ใหญ่ ครับครูบาอาจารย์ ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนก็บ่หลายตัวแล้วครับ เพิ่นมาตัวเก่าครับตัวเก่าครับจับเอาจับไปจับมานะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวเป็นลาว ลาวพัฒนา งวดวันที่สองล่ะครับ วันที่สองนะครับเนาะหมู่นี้ล่ะครับ วันที่สองกุมภาเด้อครับเด้อบาดนี้ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ หกเจ็ดล่ะครับครับ ทางช่องเชียงยาก็ขอมอบความรักให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ รักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเนาะครับเนาะครับทางเพิ่นว่าเนาะ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับเพิ่นมักเพิ่นฮักล่ะครับเพิ่นจะเอาส่งมาให้เนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับ เพิ่นให้บนล่างไปเลยครับ บนล่างครับ ครับบนล่างนี่เลขวิ่นเลขเคียงของปู่ขุนก็มีสาม สามสี่ หก สามสี่หกเจ็ดแปดครับ หกเจ็ดแปดก็งามเด้อครับเด้อครับเอาไปรูดไปบายเบิ่ง ครับ สำหรับเลขรูดเพิ่นครับวิ่งรูด วิ่งรูดปู่ขุน วิ่งรูดเลยนะครับเด้อครับ วิ่งรูด รูดไปที่เจ็ดกับสี่ครับ เจ็ดกับสี่นะครับเด้อครับ เลขจับคู่สองตัวปู่ขุนครับ เลขสองตัวจับคู่ปู่ขุน ก็มีสามสี่ สามสี่ สามสี่สามเจ็ด สามเจ็ดนะครับเด้อครับ สามเจ็ด หกสี่ หกสี่ หกสี่ครับ หกสี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่นะครับเด้อเจ็ดสี่มาแล้ว เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วก็แปดสี่ครับ ครับ แปดสี่ เลขสามตัว หลุดสี่นะครับเนาะสี่กับเจ็ดของเพิ่นหลุดสี่กับเจ็ด ครับเลขสามตัวมา ทั้งหมด มีอยู่สามหางครับมีอยู่สามหางสามคู่ด้วยกันครับ สาม เจ็ด สี่ สี่ สาม เจ็ดจับเอาอยู่นี่ก็ได้เด้อครับเด้อเลขสามตัวของปูขุน เจ็ด สาม เจ็ด สาม สี่ กับพี่ตัวตัวเก่าล่ะครับกลับไปกลับมา กทางสองเสียงยาพาเลาะกับปวดหัวน้ำแล้วครับกลับไปกลับมา ครับว่าเป็นอย่างครับว่าเขียนว่าแนวนี้แนวนี้เนาะครับเนาะเขียนว่าแนวนี้ครับ ก็กลับหัวกลับหางเลยครับ ครับก็ธรรมดาเนาะครับเรียกของปู ลูกเรียนลูกค้าของปูไปครับ ก็สนุกสนานกันไปเนาะครับเนาะคลายเครียดครับสำหรับตัวเลขครับ หกครับสี่ตัวแล้วครับบัดนี้ หก สาม สามเจ็ด สี่ แล้วก็ หก สี่ สาม เจ็ด หก เจ็ด สำหรับเลขสี่ตัวครับ มีอยู่สี่หางครับ สามหางครับมีอยู่สามหาง ตัวไหนมาสามหางเจ็ดสาม สี่ เจ็ดสามสี่ครับอันนี้เป็นตัวเลขของปู่ขุนครับ ลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ก็ เขียนมาแบบนี้เนาะครับเนาะครับทางสองเสียงยาพ่อเลาะก็ เป็นจากงงๆคือกันแหละครับ เพราะว่าต้องเบิ่งทีละตัวครับสำหรับเลขปู่ขุนเพิ่นสิมาตกเก่าล่ะครับ แต่ว่ากลับไปกลับมาเนาะครับเนาะวิ่งลูด ลูดไปที่เจ็ดกับสี่นะครับเด้อ เพิ่นให้ไปเจ็ดกับสี่ครับ สำหรับตัวกลุ่มของเพิ่น เจ็ดสี่ครับเอาไปกลุ่มเลยครับเอาตั้งตัวกลุ่มไปเลยครับนี่ครับเจ็ดสี่เพิ่นมักครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสี่เป็นตัวร่องครับ แปดสี่ เจ็ดสี่เป็นตัวร่องเล่านะครับเด้อลาวพัฒนา สำหรับเลขสามตัวเพิ่นให้มากอะ เอาตัวนี้นะครับเด้อเพิ่นให้มาเจ็ด สามเจ็ดสี่ สี่สามเจ็ดนี่ครับเอาเอาเอาพวกนี้ไปจับอะไรครับสำหรับเลขวิ่นของปูขุนก็มี นี่ครับ งามๆนะครับเนาะครับ เป็นงวดวันที่สองกุมภา กุมภาครับวันแห่งความรักนะครับเนาะครับสิบสี่กุมภา ครับ ก็หกเจ็ดแหละครับ เพิ่นให้เลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่นมาครับ ก็มีสามสี่หกเจ็ดแปดครับ เจ็ดแปดนะครับเด้อครับ เพิ่นกลุ่มมาให้กับเจ็ดสี่ตัวร่องกับเจ็ดแปด แปดสี่ครับเออเพิ่นมักตัวนี้เนาะครับเนาะ เลขสูตรของปูขุน ครับ ครับเป็น ก็เลขสำเร็จเลขสามตัวเพิ่นสี่ตัวเพิ่นครับเอาครับเอาไปลองให้เพิ่นนะครับ ลองพิจารณาเลยครับเด้อเลขสี่ตัวครับปูขุนครับ มือนี้ละครับมือนี้ละ ปูขุน ครับผ้ารวยนะครับเด้อเพิ่นสิพาไปรวยมือนี้ละครับ สำหรับเลขตัวเลขปูขุนครับ สำหรับรัฐบาลไทยเพิ่นก็พารวยแล้วครับ คือสีรวยสีโศกสีมานำปูขุนอยู่ครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเด้อ ครับ งามมามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุกูสุคนครับแคปแคปหน้าจอไปครับ เพื่อสิกันพลาดกันลืมนะครับเนาะครับ ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ ขอบคุณพระคุณมากๆนะครับเด้อครับติดตามกันไปน้ำกันเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆครับ ไม่ต้องเอาหลายอาจารย์ล่ะครับมันปวดหัวครับ เอาแค่หน่อยๆอาจารย์แต่ว่าแม่นๆนี่โอเคล่ะครับ ครับ หลายอาจารย์ก็ปวดหัวนำอาจารย์คือว่าล่ะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณเพิ่นเด้อครับเด้อ เข้าไปเบิ่งทั้งสองเพิ่นก็ได้ครับทั้งสองปูขุนก็มีครับปูขุนผ้ารวยครับตาขุนผ้ารวยครับปูสมหวังครับเขากดเข้าไปเบิ่งเลยครับ เยอะแยะซื้อปูขุนครับ สำหรับของ ลูกของหลานก็เป็นของปูขุนล่ะครับ ครับ ครับงามๆแล้วครับเนาะครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้ละบาทสองบาทเด้อครับเด้อครับทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ การพนันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับเป็น เลขคณิตคิดในใจเลขสูตรเลขคำนวณไปจั่งซั้นล่ะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับเอาผู้ละบาทสองบาทครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ คิดเล่นๆไปครับคลายเครียดครับ ครับเบาสมองด้วยครับคิดไปเบิ่งไปลุ้นไป เออมันออกของเพิ่นอีหลีตัวก็คิดว่าจั่งซั้นครับโอเคเนาะครับเนาะครับ สำหรับผู้มักนะครับส่วนผู้คัดกับผ่านนะครับเด้อครับทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อครับสุขๆมันๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ